ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายงานผลการปฏิบัติงาน ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา นางอำไพพรรณ แสนบูรณพันธ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหาดเค็ด อำเภอภูเพียง จังหวัดน่าน ครั้งที่ 1 ระหว่างวันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2565 ถึง 31 มีนาคม พุทธศักราช 2566 ครับ ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการกำหนดนโยบายและจุดเน้นการพัฒนานักเรียนเพื่อใช้เป็นเป้าหมายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้เหมาะสมกับบริบทของสถานศึกษาและชุมชน โดยมุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้รับโอกาสทางการศึกษาเป็นคนดีและมีทักษะอาชีพที่เหมาะสมมีการริเริ่มพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เน้นการพัฒนานักเรียนด้านงานอาชีพ ทั้งระดับประถมศึกษาตอนปลาย และมัธยมศึกษาตอนต้น มีการจัดกิจกรรมให้ผู้เรียนได้เลือกเรียนอย่างหลากหลาย มีการริเริ่มพัฒนาส่งเสริม และสนับสนุนให้คณะครูได้เข้าร่วมกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยอาศัยกระบวนการ Active Learning เช่น กลมเปรี้ยวตกท่อ ส่งเสริมการเรียนรู้งานไม้ ให้สามารถออกแบบผลิตภัณฑ์จากเศษไม้ เฟอร์นิเจอร์ชุดรับแขก ชั้นวางของ เป็นต้น มีการพัฒนางานอาชีพให้ดำเนินการได้อย่างต่อเนื่อง เช่นงานตัดผม งานเสริมสวย ทั้งชายและหญิง งานสปา การนวดอบสมุนไพร และการจัดทำลูกประคบ การพัฒนาด้านดนตรีสากล จนสามารถส่งเสริมให้ผู้เรียน สามารถนำความรู้ออกไปนำเสนอต่อชุมชนได้อย่างเหมาะสม มีการส่งเสริมงานประดิษฐ์และงานช่าง เช่น การจัดทำสวนหย่อม และการบูรณาการ โดยการนำเศษวัสดุเหลือใช้ในโรงเรียนไปออกแบบและสร้างสรรค์ตามจินตนาการของผู้เรียนได้ มีการพัฒนางานด้าน ICT ในสถานศึกษา ได้แก่ การเรียนรู้ด้านการเขียนโปรแกรม การพัฒนานวัตกรรม เพื่อสร้างนวัตกรในอนาคต ตลอดจนการสร้างหุ่นยนต์ การพัฒนางานประดิษฐ์ และการถ่ายภาพ มีการส่งเสริมบุคลากรในโรงเรียน ให้สร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ผ่านกิจกรรมการเรียนรู้ งานอาชีพ ให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติ จนเกิดทักษะที่เหมาะสม และสามารถต่อยอดได้ต่อไปในอนาคตมีการนิเทศ กำกับติดตามเพื่อให้ครูสามารถวิเคราะห์หรือวิจัยในการแก้ปัญหาและพัฒนาการเรียนรู้เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาและสร้างมาตรฐานในการประกันคุณภาพการศึกษาในสถานศึกษา ทั้งภายในและภายนอกได้อย่างเหมาะสมและยั่งยืนมีการส่งเสริมให้ครูนำเทคโนโลยีทางการศึกษาเข้ามาประยุกต์ใช้เพื่อใช้ในการจัดทำสื่อการเรียนรู้ การประเมินผลการเรียนรู้ ตลอดจนการสร้างนวัตกรรมการเรียนรู้สู่โลกอนาคตได้อย่างเหมาะสม มีการปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาให้เป็นโรงเรียนพร้อมใช้ หลักสูตรฐานสมรรถนะเพื่อพัฒนาสมรรถนะของผู้เรียนด้วยกระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุกให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนสถานศึกษาและชุมชน จนสามารถพัฒนาผู้เรียนให้ตรงกับความต้องการของผู้เรียน ผู้ปกครอง และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ด้านการบริหารการจัดการสถานศึกษา มีการดำเนินการจัดทำคู่มือการบริหารสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบข้อบังคับ นโยบาย และจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาน่าน เขต 1 และตามหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี โดยการนำรูปแบบและกระบวนการบริหารเชิงระบบที่สอดคล้องกับบริบทของโรงเรียนหาดเค็ดโมเดล มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปีออกแบบโครงการและกิจกรรมการพัฒนาการวางแผนใช้งบประมาณโดยการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย มีการจัดทำระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน พัฒนาผู้เรียนให้มีโอกาสความเสมอภาคและลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์ มีการกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ นวัตกรรมในการพัฒนาสถานศึกษา มีการตอบรับการบริหารการเปลี่ยนแปลงทางด้านนวัตกรรมในสถานศึกษา โดยนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีดิจิทัลเข้ามาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียนอย่างเหมาะสม ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย มีการสร้างเครือข่ายและพัฒนาการเรียนรู้ร่วมกัน อาทิเช่น เครือข่ายของวิทยาลัยสารพัดช่างน่าน ในการพัฒนาผู้เรียนด้านทักษะอาชีพ เครือข่ายการเรียนรู้จากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์และโรงเรียนพระปริยัติธรรม ในการอบรมและพัฒนานวัตกรรม ตลอดจนทักษะด้านโปรแกรมมิ่ง การพัฒนาทักษะด้าน AI และการพัฒนาโครงงานนวัตกรรมสู่โลกอนาคต มีการระดมทรัพยากรจากภาคีเครือข่ายเพื่อพัฒนาการศึกษาอย่างต่อเนื่องและเหมาะสม ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการเข้ารับการอบรมและพัฒนาตนเองทางด้านวิชาชีพเป็นประจำอย่างต่อเนื่อง ตลอดจนเป็นผู้นำในการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพครูหรือ PLC เพื่อให้สามารถนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการจัดทำนวัตกรรมการพัฒนาการจัดการเรียนรู้และเผยแพร่ให้แก่สถานศึกษาใกล้เคียงและสามารถให้คำปรึกษากับผู้อื่นได้โรงเรียนบ้านหาดเค็ดใช้นวัตกรรมในการพัฒนาจัดการเรียนรู้โดยอาศัยรูปแบบ Smart 4 โมเดลผลความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายเพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนครูและสถานศึกษาประเด็นท้าทายเรื่องการพัฒนารูปแบบการบริหารจัดการเรียนรู้กิจกรรมสร้างสรรค์ตามศักยภาพ 4 กิจกรรมในโรงเรียนบ้านหาดเค็ดโดยมีการดำเนินงานประกอบด้วย 4 ขั้นตอนดังนี้ 1. กิจกรรมสร้างสรรค์สำหรับนักเรียนทุกคน 2. กิจกรรมสร้างสรรค์สำหรับนักเรียนกลุ่มเก่ง 3. กิจกรรมสร้างสรรค์สำหรับนักเรียนกลุ่มปานกลาง 4. กิจกรรมสร้างสรรค์สำหรับนักเรียนกลุ่มอ่อนโดยมีการครอบคลุมการพัฒนา 4 ลักษณะตามศักยภาพของนักเรียนอาทิเช่นด้านการอ่านด้านการคิดด้านการเขียนและการพัฒนาทักษะการคิดเชิงวิเคราะห์ความสำเร็จ ผลการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ 70 ปีการศึกษา 2565 รางวัลระดับทองการแข่งขันงานประดิษฐ์ของใช้จากวัสดุธรรมชาติในท้องถิ่นระดับชั้นประถมศึกษาตอนปลายรางวัลระดับทองการแข่งขันเครื่องบินพลังยางประเภทบินนานปล่อยอิสระระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นรางวัลระดับเงินการแข่งขันคิดเลขเร็วระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นรางวัลการประกวดโมเดลนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์เพื่อแก้ไขปัญหาการจัดการขยะในพื้นที่จังหวัดน่านอีกทั้งยังมีการส่งเสริมและสนับสนุนให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้พัฒนานวัตกรรมจนเกิดเป็นผลงานเชิงประจักษ์จนได้รับรางวัลงานวิจัยระดับชาติสาขาสังคมวิทยาประจำปีงบประมาณ 2566 เรื่องตู้ระบบรับแจ้งเหตุฉุกเฉิน SOS Emergency Call จากสำนักงานวิจัยแห่งชาติ